อ่ะโอเค ให้หาค่าของ หนึ่งร้อย factorial หารด้วย เก้าสิบเจ็ด factorial วิธีการนะครับ ใช้การนับต่อได้เลยครับนะ เด็กลองนึกครับ เก้าสิบเจ็ด นับต่อไปจนถึงร้อย นะเก้าสิบเจ็ดแล้วอะไรครับ
เก้าสิบแปดฮะ
เก้าสิบเก้า แล้วก็หนึ่งร้อย โอเคไหมครับ ทีนี้มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง เออ มาดูกัน หนึ่งร้อย factorial มันหมายถึงหนึ่ง คูณสอง คูณไปเรื่อยๆนะ เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย อย่างนี้ถูกไหม นี่คือหนึ่งร้อย factorial ใช่ป่ะ เก้าสิบเจ็ด
นะครับ
factorial คือหนึ่งคูณสองคูณสามคูณไปจนถึง เก้าสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ
นะครับ
งั้นช่วงนี้มันก็จะตัดทอนกันไป ทีนี้นึกออกยังว่ามันจะเหลือช่วงนี้ มันเลยเหมือนกับการนับต่อไงครับ พอเข้าใจยังครับ
เข้าใจนะครับ
เออ นะจ๊ะ เก้าแปด คูณเก้าเก้า คูณร้อย คูณไม่ยากเลย เอาเก้าแปด คูณเก้าเก้าก่อนเนาะ พวกที่คูณกับเก้าซ้ำนะครับ ก็ให้ลดค่าลงหนึ่ง เก้าแปด ลดค่าลงหนึ่งก็เหลือเก้าเจ็ด ตามด้วยคู่ครบเก้า คู่ครบเก้าของเก้าคือศูนย์ คู่ครบเก้าของเจ็ดคือสอง หลังจากนั้นค่อยเอาไปคูณด้วยหนึ่งร้อย คูณด้วยหนึ่งร้อยก็เติมศูนย์เข้าไปสองตัว เออ อ่ะ ข้อนี้มีอะไรงงๆเปล่า
ไม่มีครับ
อืม